แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอศครีมญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นถิ่น ที่ไหนเด่นเรื่องไหนก็มักจะทำไอศครีมรสชาตินั้นๆ อย่างเช่น
และสำหรับคำว่าถ้วย เราจะพูดว่าคัปปุ อีกครั้งนะครับคัปปุ
สวัสดีครับ คุณผู้ชม Japan มาดูมะกับตูนวรัตน์นะครับ มาดูมารู้ภาษาญี่ปุ่นถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เข้ามาในห้างสรรพสินค้า และกำลังจะหาไอศครีมรับประทานนะฮะโอ้ไอติมนี่เด็กก็ชอบผู้ใหญ่อย่างผมก็ชอบนะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้เนี่ยกินอาหารร้อนๆก็อร่อยก็จริง แต่กินไอติมโหมันก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ หนาวทั้งข้างนอกทั้งข้างในร่างกายจะได้สมดุลครับ พูดถึงคำว่าไอศครีมก่อนดีกว่า คำนี้เนี่ยเราทับศัพท์ภาษาอังกฤษมาใช่ไหมอยากรู้ว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร และไอศครีมเองก็มีหลายรสชาติคำว่ารสชาติหรือคำว่า flavor ในภาษาอังกฤษเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเขาพูดว่ายังไงครับเซนเซ
ได้เลยครับพี่ตูนสำหรับคำว่าไอศครีมเราจะใช้เป็นคำทับศัพท์นะครับ ไอศครีมอีกครั้งนะครับไอศครีมแปลว่าไอศครีมครับ และคำว่ารสชาติเราพูดว่าอาจิอีกครั้งนะครับอาจิแปลว่ารสชาติครับ
แบบนี้นี่เองครับ แล้วไอติมเนี่ยก็มีทั้งโคน มีทั้งแบบถ้วยใช่ไหมแบบโคนเราเรียกว่าอะไร แบบถ้วยเราเรียกว่าอะไร แล้วถ้าผมจะถามเขาว่าที่ร้านนี้มีไอศครีมรสชาติอะไรบ้าง ผมจะพูดเป็นประโยคว่ายังไงดีครับ ระหว่างรอ เดี๋ยวเข้าไปต่อคิวก่อนนะ
ได้เลยครับพี่ตูนสำหรับคำว่าโคนเราจะใช้ทับศัพท์เหมือนกันนะครับโคนอีกครั้งนะครับโคนแปลว่าโคนครับและสำหรับคำว่าถ้วยเราจะพูดว่าคัปปุอีกครั้งนะครับคัปปุแปลว่าถ้วยครับและสำหรับประโยคที่ว่าที่ร้านนี้มีไอศครีมรสอะไรบ้างเราจะพูดว่าこの店は何味のアイスクリームがありますかอีกครั้งนะครับこの店は何味のアイスクリームがありますかคำว่าこの店แปลว่าร้านนี้วะเป็นคำเชื่อม何味แปลว่ารสอะไรโนะเป็นคำเชื่อมไอศครีมแปลว่าไอศครีมงะเป็นคำเชื่อมอาริมัสแปลว่ามีกะใช้เติมท้ายประโยคเมื่อเป็นคำถามเราพูดรวมกันว่าこの店は何味のアイスクリームがありますかแปลว่าที่ร้านนี้มีไอศกรีมรสอะไรบ้างครับ
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบกินไอศครีมแม้จะเป็นหน้าหนาวนะฮะ ยิ่งถ้าป่วยไม่สบายคนไทยจะไม่ให้กินของเย็นๆใช่ไหมแต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ เราเจ็บคอเรากินของทอดกินอะไรอาจจะไม่สบายคอ แต่กินไอติมเนี่ยมันก็ไม่ระคายมันก็สดชื่นนะครับ สาเหตุหนึ่งที่เราไม่ให้กินน้ำเย็นน้ำแข็งเพราะน้ำแข็งมันอาจจะสกปรก แต่ว่าถ้ามันสะอาดเนี่ยมันก็สามารถกินได้นะในกรณีที่แม้ว่าจะเป็นหวัดก็ตาม แล้วไอศครีมที่นี่ก็มีหลายรสชาติมากๆนะครับ ถ้าผมจะพูดว่าผมชอบกินไอศครีมรสสตรอเบอรี่ ผมจะพูดประโยคนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงครับเซนเซ
ได้เลยครับพี่ตูน และสำหรับคำว่า ฉันชอบไอศกรีมรสสตรอเบอรี่ เราจะพูดว่า私はストロベリー味のアイスが好きですอีกครั้งนะครับ私はストロベリー味のアイスが好きですแปลว่า ฉันชอบไอศกรีมรสสตรอเบอรี่私แปลว่าฉัน วะเป็นคำเชื่อมสตรอเบอรี่แปลว่าสตรอเบอรี่ อาจิแปลว่ารสหรือรสชาติ โนะเป็นคำเชื่อม ไอซ์ย่อมาจากไอศครีม กะเป็นคำเชื่อมสกิแปลว่าชอบ รวมกันเป็น私はストロベリー味のアイスが好きですแปลว่า ฉันชอบไอศกรีมรสสตรอเบอรี่ครับ
ไอศครีมมาแล้วครับ นี่ซื้อมา สี่ รสชาตินะฮะ แล้วก็เขาแพ็คใส่กล่องมาให้อย่างสวยงามมากนะครับ ดู โอ้โห packaging น่ารักมี dry ice มาด้วยนะฮะ อันนี้เลือกคาราเมล เลือกรสกาแฟ เลือกสตรอเบอรี่ แล้วก็ช็อกโกแลตมานะครับ กับผมแล้วก็ทีมงานแล้วก็ช้อน สี่ อันนะฮะวันนี้เลือกรสชาติที่เป็นพื้นฐาน แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอศครีมญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นถิ่น ที่ไหนเด่นเรื่องไหนก็มักจะทำไอศครีมรสชาตินั้นๆ อย่างเช่น รอบที่แล้วผมไปวาคายาม่าเขาเด่นเรื่องส้มยูสุก็มีไอศครีมส้มยูสุปีก่อนไปฮอกไกโดที่เมืองฟูราโนะเขาเด่นเรื่องลาเวนเดอร์เขาก็มีไอศครีมรสลาเวนเดอร์อะไรแบบนี้เป็นต้น หรืออย่างถ้าเป็นที่เกียวโต เกียวโตเด่นเรื่องชาเขียว ก็เป็นไอศครีมมัทฉะชาเขียว บางที่มีแบบทองคำเปลวท็อปปิ้งด้วยแบบที่เราแปะหลวงพ่อในวัดเลยนะครับ แต่ว่าเป็นแบบที่รับประทานได้นะฮะ ไอศครีมญี่ปุ่นรสชาติแปลกๆที่ไม่เคยเห็นเลยก็มี เช่นรสนัตโตะ นัตโตะคือถั่วเน่า ถั่วเน่าในที่นี้ไม่ได้เน่าแบบเสียนะ เป็นถั่วเน่าที่กินได้เหมือนแบบอารมณ์ปลาร้าเราอย่างเงี้ยแต่อยู่กับถั่วนะฮะ เป็นแบบถั่วหมักหนืดๆหน่อยนะครับ ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวหน่อย หรือไอศครีมรสหมี่เย็น ไอศครีมรสวาซาบิ อย่างเงี้ยที่ไม่คิดว่าจะกินได้ แต่เขาก็ทำออกมานะครับ ถือว่าเป็นความครีเอทีฟของคนญี่ปุ่นครับ ทีนี้ครับอยากจะถามโต๊ะเซนเซว่า Sizing ของมันเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกาแฟใช่ไหมมี S มี M มี L เราจะพูดเรียกขนาดเหล่านี้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลย หรือมีคำเรียกภาษาญี่ปุ่น แล้วระหว่างทานที่ร้านกับซื้อมารับประทานที่บ้านหรือ take away เนี่ยเรามีคำเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงครับ
ได้เลยครับพี่ตูนสำหรับคำว่าขนาด S เราจะพูดว่า S size อีกครั้งนะครับ S size S เราจะพูดว่า S สำหรับคำว่า size เราจะพูดว่า size ซึ่งพูดรวมกันเป็น S size แปลว่าขนาด S ครับ และขนาด M เราจะพูดว่า M size อีกครั้งนะครับ M size คำว่า M เราจะพูดว่า M size เราก็จะพูดว่า size นะครับ เป็น M size แปลว่าขนาดไซส์ M ครับ และคำว่าขนาด L เราจะพูดว่า L size อีกครั้งนะครับ L size ขนาด L ครับ และสำหรับคำว่ากินที่ร้านเราจะพูดว่า 店内で食べますอีกครั้งนะครับ 店内で食べますสำหรับคำว่า 店内で食べます店内แปลว่าในร้าน でเป็นคำเชื่อม食べますแปลว่ากิน รวมกันเป็น店内で食べますแปลว่ากินที่ร้านครับ และสำหรับคำว่า กินที่บ้านหรือเอากลับบ้าน เราจะพูดว่าโมจิไคริอีกครั้งนะครับโมจิไคริโมจิแปลว่าถือไคริแปลว่ากลับบ้าน ถือกลับบ้านจึงเป็นโมจิไคริที่แปลว่านำกลับไปกินที่บ้านครับ
ไอศครีมมันก็จะมีแบบโคนกับแบบถ้วยใช่ไหมวันนี้เราเลือกแบบถ้วยมาจะได้กินง่ายไม่หกเลอะเทอะนะฮะ แล้วถ้าผมจะสั่งเป็นประโยคว่า ผมต้องการไอศครีมโคนรสช็อกโกแลตไซส์ S อ่าโอ้ละเอียดเยอะเลยนะ ผมต้องการไอศครีมโคนรสช็อกโกแลตหนึ่งที่ต้องพูดประโยคนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงดีครับ
ได้เลยครับพี่ตูน ถ้าเราพูดประโยคนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น เราสามารถที่จะนำไปใช้ในการสั่งไอศกรีมที่ร้านได้เลยนะครับ ฉันต้องการซื้อไอศกรีมโคนรสช็อกโกแลตขนาด S หนึ่งที่ เราจะพูดว่าチョコレートアイスクリームコーン S サイズを一つお願いしますอีกครั้งนะครับチョコレートアイスクリームコーン S サイズを一つお願いしますช็อกโกแลต แปลว่าช็อกโกแลตครับ ไอศกรีม แปลว่าไอศครีมครับ โคนแปลว่าโคนครับ S ไซส์แปลว่าขนาดไซส์ S ครับ โวเป็นคำเชื่อมครับ ฮิโตสึแปลว่าหนึ่งอันครับ โอเนไงชิมัสแปลว่าฉันต้องการ รวมกันเป็น チョコレートアイスクリームコーン S サイズを一つお願いしますแปลว่าฉันต้องการซื้อไอศครีมโคนรสช็อกโกแลตขนาด S หนึ่งที่ครับ
ขอบคุณความรู้ดีๆจากโต๊ะเซนเซเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวขอตัวจัดการกับไอศครีมตรงหน้าก่อนนะฮะ และระหว่างนี้นะครับให้ผู้ชมไปดูเรื่องน่ารู้กับ Japan มาดูมะกัน
เจแปนมาดูมาตอนแมวกวักญี่ปุ่น แมวกวักญี่ปุ่นหรือมาเนกิเนโกะเป็นสิ่งมงคลเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องโชคลาภของคนญี่ปุ่น เป็นตุ๊กตารูปปั้นแมวที่อยู่ในท่านั่ง มีหลายขนาด สวมใส่ปลอกคอพร้อมกระดิ่งห้อยที่คอ ยกขาหน้าขึ้นในลักษณะกวักขาข้างใดข้างหนึ่ง หรือบางตัวก็จะกวักทั้งสองข้าง มีความเชื่อว่าถ้ายกขาขวาจะกวักเรียกเงินทองและโชคลาภ ยกขาซ้ายจะเรียกลูกค้าเข้าร้าน และถ้ายกขาทั้งสองข้างจะเรียกทั้งลูกค้าและเงินทอง ตำนานเกี่ยวกับที่มาของแมวกวักนั้นมีหลายตำนานความเชื่อ แต่เรื่องที่ได้รับการกล่าวขานมากที่สุด คือเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยเอโดะ มีเรื่องเล่าว่ามีหญิงชราคนหนึ่งฐานะยากจนมาก เลี้ยงแมวอยู่หนึ่งตัว ถึงแม้จะรักแมวมาก แต่ก็ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ จึงจำเป็นต้องนำแมวไปปล่อย ในคืนนั้น หญิงชรานอนร้องไห้ทั้งคืน และฝันว่าแมวมาบอกว่าให้ปั้นรูปปั้นแมวแล้วจะโชคดี วันรุ่งขึ้นนางจึงปั้นรูปปั้นแมว และก็มีคนมาขอซื้อตุ๊กตาแมว และหลังจากนั้นก็ปั้นต่ออีกเรื่อยๆ จึงเริ่มมีเงินจากการขายตุ๊กตาแมว และสุดท้ายก็สามารถพาแมวสุดที่รักกลับมาอยู่ด้วยกันได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นตุ๊กตาแมวกวักจึงเป็นตัวแทนของความโชคดี และได้รับความนิยมสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เชื่อกันว่าแมวกวักจะช่วยนำพาโชคลาภและเงินทองมาให้ สำหรับร้านค้าหรือกิจการต่างๆ นิยมนำแมวกวักมาวางไว้เพื่อช่วยเรียกลูกค้าให้เข้าร้าน คล้ายกับนางกวักของไทย
แล้วก็ยังมีคำคมภาษาญี่ปุ่นความหมายดีๆมาฝากกันด้วย
คำคมภาษาญี่ปุ่น นิฮงโนะโคโตวาสะ โชโทสึโมชิน แปลว่า หมูป่า ความหมาย ประมาทเลินเล่อ ขาดความยั้งคิด หุนหันพลันแล่น เป็นสำนวนที่ใช้เรียกใครบางคนว่าเหมือนหมูป่า ที่มีนิสัยดื้อดึง และพุ่งเข้าใส่ทุกอย่าง โดยไม่คิดตริตรองให้ดีก่อน
โอ้คำคมวันนี้แปลว่าหมูป่านะฮะหมูป่านี่อาจจะงงเอ๊ะแล้วมันเป็นสุภาษิตเป็นอะไรยังไงหมูป่าเนี่ยหมายถึงคนที่ทำอะไรไม่ยั้งคิดนะครับเหมือนกับหมูป่าที่เห็นทุกอย่างแล้วจะพุ่งเข้าชนทันทีไม่ยอมคิดไตร่ตรองให้รอบคอบมุทะลุดื้อรั้นอ่าความหมายเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะลงมือทำจะได้ไม่เหมือนหมูป่านะครับส่วนวันนี้นะฮะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนจะได้กินไอติมสักทีกินไปพูดไปเดี๋ยวจะไม่สุภาพนะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับระหว่างนี้ระหว่างรอ อี พี ใหม่สามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ ช็อกโกแลตก่อนดีกว่า นี่อาหารมาแล้วฮะคุณผู้ชมเป็นยากิโซบะแบบดั้งเดิมคือเขาจะผัดมาประมาณหนึ่งแล้วก็ให้เรามา cooking บนไทปันหรือว่าเตาร้อนแบบนี้ต่อน่าทานน่ากินมากนะฮะ
และคำถัดมาครับคำว่าอาหารทะเล เราจะมีสองคำด้วยกันนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสองคำเลยครับ คำแรกครับ ชีฟูโด